คลิปนี้นะคะเราจะมาสร้าง ปกเชิ้ตนะคะฐานปกเชิ้ตผสมกับปกด็องต็องนะคะโดยปกติแล้วปกด็องต็องนั้นจะเป็นปกที่ไม่มีฐานนะคะ เป็นแบบพวกตัดต่อส่วนใหญ่มันจะเป็นฐานเป็นแบบที่มันรวมฐานไปในตัวของมันเองนะแต่ตัวนี้เนี่ยมันจะมีฐานของมันมาด้วยนะคะก็มีวิธีการสร้างดังต่อไปนี้นะคะ ขั้นแรกนะคะเราจะทำการสร้างฐานของมันมาก่อนนะคะซึ่งวิธีการสร้างจะมีความใกล้เคียงกับปกเชิ้ตนะคะโดยที่เราจะเริ่มจากการตีเส้นนะคะให้เป็นเส้นตั้งฉากแบบนี้ก่อนตามรูปแบบของการสร้าง ปกเสื้อทั่วๆไปเลยนะคะจากนั้นเราก็จะ วัดจาก เส้นตั้งฉากอันนี้ออกมานะเท่ากับขนาดของเส้นคอหลังของตัวเสื้อตอนนั้นในคลิปที่แล้วนะคะของครูสร้างไว้อยู่ที่ประมาณแปดเซนเนาะที่วัดเอาไว้เราก็จะวัดเอาไว้ไว้ที่แปดเซนตรงนี้นะแล้วจากนั้น เราก็ วัดยื่นออกมาค่ะ ขนาดเท่ากับ ปกที่เราวัดเอาไว้คือเส้นกลางหน้าคือตรงนี้ อันนี้คือเส้นกลางหน้าของตัวเสื้อนะคะ ที่ตอนนั้นเราวัดเอาไว้จากนั้นก็ ใช้ไม้บรรทัดวัดตั้งฉากขึ้นไปค่ะ ขนาด หนึ่งจุดห้า เซน จากนั้นเราก็ นำไม้โค้งนะคะมาแปะ ตรงส่วนที่เป็นเส้นของชิ้นคอหลังนี้นะคะให้ผ่านไปที่ตำแหน่งของเส้น หนึ่งจุดห้า นี้ ขีดเส้นตรงยาวไปแบบนี้ จากนั้นเราก็ทำการวัดแบบรวม วัดให้มันเลยไปเลยนะคะอันนี้รวมให้ไปยาวจนถึงเส้นที่เป็นสาบกระดุมนะคะ ของครูก็จะอยู่ที่ ยี่สิบสองจุดแปด ครูก็มาร์กไว้ เส้นกลางหน้า ยี่สิบจุดสอง แบบนี้ นะ นำไม้บรรทัดวางที่ตำแหน่งเส้นกลางหน้านี่ค่ะขึ้นมาเลย นะตีเป็นเส้นตั้งฉากขึ้นไปแบบนี้ เส้นตั้งฉากตัวนี้นะคะให้สูงอยู่ที่สามเซน ส่วนปกด้านหลังนี้ก็ให้อยู่ที่สามเซนครึ่งโดยปกติแล้วถ้าเป็นปกเชิ้ตทั่วไปเนี่ยด้านหลังเนี่ยมันมักจะสูงอยู่ที่ประมาณ สองถึงสาม เซนเท่านั้นนะคะแต่เนื่องจากว่าปกที่เราจะเอามาใช้รวบกันเนี่ยเป็นปกที่ค่อนข้างใหญ่ดังนั้นเนี่ยตัวฐานปกที่อยู่ตรงนี้ก็ควรที่จะสูงขึ้นนะคะเพื่อที่จะได้เลี่ยงปัญหา แต่ถามว่าสูงมากกว่านี้ได้ไหมสักสี่เซนจริงๆก็ไม่ควรเพราะว่าถ้าเกิดมันสูงเกินไปมันมีโอกาสที่จะไปค้ำคอคนใส่ได้นั่นเองนะคะดังนั้นปกเนี่ยไม่ควรที่จะสูงเกินสามเซนครึ่งนะกรณีที่เป็นพวกฐานปกแบบนี้นะคะแล้วก็ขยายคอน้อยด้วยถ้าแต่ตัวเสื้อตัวที่เราสร้างมาเนี่ยมีการขยายคอเยอะตัวเนี้ยก็อาจจะสูงได้มากกว่านี้นะคะ อันนี้เราก็ขีดมาว่าประมาณสามเซนครึ่งเท่ากันเทียบกับส่วนที่เป็น ด้านหลังของคอเสื้อเนาะ จะได้เปลือก มันฮุบเข้าไปนะ จากนั้นก็เอาไม้โค้งแตะแล้วขีดเส้นเชื่อมกัน ไล่ขึ้นมานิด ใช้ไม้โค้งวางนะคะ แล้วก็ขีด ให้สวยงามแบบนี้ จากนั้นเราก็ ทำการวัด ตรงตำแหน่งนี้นะ ไม่จำเป็นที่ว่าเราจะต้องให้อยู่ตรงเส้นกลางหน้าเสมอไปนะคะ เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับผู้ใส่ด้วย แล้วก็ขึ้นอยู่กับดีไซน์ด้วยนะคะ แล้วก็ ขึ้นอยู่กับวิธีการสร้างด้วยเช่นกัน เพราะว่าจริงๆแล้วสาบกระดุมเนี่ย ถ้าเกิดเป็นหลักบางหลักนะคะ เขาก็จะไม่ยื่นออกมาสองเซนครึ่งแบบนี้ บางที่เขาก็จะเลือกแชร์กันซ้ายขวาก็มีนะคะ ถ้าเกิดในกรณีที่เขาไม่ต้องการที่จะให้ตัวสาบกระดุมเนี่ยยื่นเด่นออกไปมากนักนะคะ แต่กรณีของครูนี้ในคลิปนี้นะครูจะให้อยู่พอดีเส้นกลางหน้านี้ ดังนั้นเราก็จะทำการวัดเอาไว้นะ เพราะเราจะเอาตัวนี้ไปใช้ในการ สร้างปกด็องต็องต่อ ตอนนี้ของครูอยู่ที่ สิบเก้าจุดห้า ค่ะ ครูก็จะเขียนเอาไว้ว่า สิบเก้าจุดห้า แบบนี้ จากนั้นเราก็จะมา สร้างส่วนที่เป็น part ปกด็องต็องกันต่อ โดยที่ใช้ขนาดตัวที่เป็น สิบเก้าจุดห้า ตัวนี้ในการสร้าง ขั้นแรกนะคะ ตีเส้นตั้งฉากออกมาให้ยื่นจากเส้นเดิมออกมาอีก อันนี้เราจะไม่ยุ่งกับมันแล้วนะ อันนี้คือเราเว้นขึ้นไปแบบนี้นะคะ ทีนี้เราก็จะ ดูว่าเราจะใช้ปกของเราว่ากว้างประมาณเท่าไหร่ อย่างกรณีนี้ให้คิดเอาไว้ก่อนว่าใช้ขนาดเป็นสองเท่าของปกด้านหลังของคอยกตัวอย่างเช่น สมมติว่าของคุณเนี่ยจะใช้อยู่ที่ประมาณหกเซนครึ่ง คุณก็อาจจะเลือกตั้งขึ้นไปสักสิบสามเซน จากนั้นคุณก็ตีเส้นตั้งฉากออกไปค่ะ บางคนอาจจะนึกสงสัยว่าทำไมครูถึงมาสร้างเป็นปกด็องต็องแยกออกไปนะคะ เพราะว่า ถ้าเป็นปกเชิ้ตนะคะ ที่มีขนาดของความสูงเนี่ยปกใหญ่ขนาดนี้เนี่ย ถ้าปกใหญ่ขนาดนี้ตัวปกเชิ้ตเวลาสร้างเสร็จปุ๊บเนี่ย ตัวปกมันจะโค้งขึ้นแบบนี้ คือมันจะโค้งแหลมๆแปลกๆไม่ค่อยสวย หรือถ้าเกิดบอกว่าไปใช้ปกที่เป็นพวกปกบัวนะคะ ตัวปกบัวมันก็จะโค้งตลอดแนวเลย อันนี้คือโค้งหนักกว่าเดิมอีกยิ่งกว่าปกเชิ้ตอีกนะคะ แต่ว่าปกด็องต็องเนี่ยมันจะแปลกกว่าชาวบ้านเขาตรงที่ว่าตรงส่วนที่เป็นตัวปกเนี่ยมันจะเป็นเส้นตรงในขณะที่ส่วนที่เป็นตัว ที่ใช้เย็บอะค่ะเป็นเส้นโค้งแทน ซึ่งนั่นหมายความว่าสมมติว่าดีไซน์ตัวนั้นเนี่ยเราต้องการได้ปกที่ตัวปลายปกตรงนี้นิ่งๆอะค่ะนะหรือเน้นลายผ้าค่ะที่เป็นแนวตรงอยู่แล้ว เราก็เลยสามารถใช้ปกด็องต็องตัวนี้ในการแต่งได้ แต่ถ้าเกิดตรงส่วนนี้เป็นปกเชิ้ตเราต้องการจะใช้ปกเชิ้ตจริงๆเนี่ยปกเชิ้ตตรงส่วนนั้นเนี่ยก็ควรที่จะต้องเป็น ที่มีขนาดตัวปกเนี่ยที่ไม่ไม่ยาวมากค่ะคือมันไม่สูงมาก มันถึงจะทำได้นะคะ แต่ถ้าเกิดมันใหญ่แล้วมันสูงมากเนี่ยจะทำไม่ได้นะคะ แต่นี้ก็มาต่อเนาะ เราก็วัดจากตัวเส้นนี้ค่ะลงมานะ หกจุดห้า เซนเท่ากับขนาดปกที่เราจะใช้ ก็วัดออกมายาวๆสองด้านเลยนะคะ จากนั้นเราก็จะคำนวณตัวปกของตัวนี้ที่เราจะใช้ออกมา ซึ่งปกติแล้วเนี่ยปกด็องต็องเนี่ย เราจะยื่นยาวออกมาอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด เซน อันนี้เนี่ยในแบบปกมันค่อนข้างใหญ่ครูก็เลยจะขีดเอาไว้ก่อนที่ ยี่สิบเจ็ด เซนแบบนี้ แต่ตัวปกอันนี้มันจะไม่ใช่แบบนี้นะ เพราะว่าถ้าเราใช้ตรงนี้มาตัวฐานปกจะใช้ไม่ได้ ตรงส่วนนี้เราจะใช้ตัวที่เป็น สิบเก้า ตัวนี้นะ เป็นตัวคำนวณขนาดปก เริ่มต้นก่อนคือ สิบเก้าจุดห้า นะ เก้าจุดห้า ทั้งสองฝั่งเลย ตีเส้นตรงไว้ แบบนี้ จากนั้น ขนาด หกจุดห้า นี้นะ เราก็จะจับการยื่นกลับมานะคะ จากเส้นที่เราขีดไว้เนี่ย ยื่นกลับมาเท่ากับฐานปกที่เราขีดเอาไว้ หรือก็คือขนาดตรงนี้ มาอยู่ตรงนี้นั่นเอง หกจุดห้า จากนั้นตีเส้นเชื่อมชน แบ่งครึ่งเส้นตรงส่วนนี้ที่เราตีเส้นเฉียงนี้นะ แบ่งครึ่ง วัดว่ามีขนาดเท่าไหร่ ตีเส้นตรงยาวลงมาอีกครั้งหนึ่ง นี้ ซึ่งตรงส่วนนี้นะ เราก็จะใช้ตรงส่วนความสูงของตัวนี้เป็นเกณฑ์ในการตีเส้นผ่าน ตรงนี้นะ ของครูก็จะได้อยู่ที่ สามจุดสี่ นะ ครูก็วัดตรงนี้มา สามจุดสี่ เท่ากัน ขีด วางไว้อย่างนี้ จากนั้น เราก็จะมาแต่งตรงส่วนที่เป็นตัว ปกกันต่อ ตัวฐานปกตรงนี้นะ ให้มันโค้งๆ โดยที่ว่าเราจะคำนวณจากเส้นที่เราอะ คำนวณเอาไว้นี้นะ อย่างตัวนี้ของเราเนี่ยเป็น สิบเก้าจุดห้า เนาะ ก็อยู่ที่ประมาณ สี่จุดหนึ่ง อืม จากนั้นเราก็เอาไม้โค้งแต่งค่ะ ถ้าเกิดมันไม่ มันเลยจากตำแหน่งนี้มาเนี่ย เราก็ไม่เป็นไรนะ ขีดได้นะคะ นี่ ยื่นยาวมาแบบนี้ ผ่านเส้นตำแหน่งตรงนี้นะคะ แล้วยื่นยาวออกมา ขนาดตรงตำแหน่งนี้ที่ยื่นออกมาจะต้องได้ สิบเก้าจุดห้า เซน จากตรงส่วนนี้นะ เราก็จัดการใช้สายวัดเช็คความยาวที่ต้องการนะคะ ว่าได้ขนาดความยาว สิบเก้าจุดห้า หรือก็คือตำแหน่งที่เราจะเย็บเนี่ย กับฐานคออันเนี้ยที่ตำแหน่งที่เราต้องการไหมนะคะ เมื่อเราได้ประมาณนี้แล้วเรามาร์กตำแหน่งเอาไว้เนาะ แล้วก็ ให้เราจัดการตีเส้นเชื่อมเลยค่ะ นะ ไปชนกับที่ตำแหน่งที่เป็นเส้น ปลายปกของเราแบบนี้ จากนั้น เราก็อาจจะปล่อยไปแบบนี้ไปเลยก็ได้นะ แต่ถ้าเกิดเราอยากให้เสื้อตัวนี้ดูหวานขึ้น เราก็อาจจะแต่งตรงนี้ให้มันมีความมนเข้ามาหน่อยนึงนะคะ แบบนี้ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะกับการสร้างปกเสื้อที่มีลักษณะเป็นร่างผสมระหว่างเชิ้ตกับด็องต็องเข้าด้วยกันนะคะ ตำแหน่งตรงส่วนนี้นะ ที่เป็นลายผ้าตรงนี้ อันนี้จะเป็นตรงส่วนที่เป็นทางผ้าเนาะ ตรงนี้จะเป็นตำแหน่งของลายผ้าที่เป็นด้านขวาง ทางขวางหรือตรงก็ได้นะคะ ขึ้นอยู่กับลายที่เราต้องการเลยนะ อันนี้ก็จะเป็น ชิ้นที่เป็นตัดต่อไม่ทบนะ ตัดต่อ ดังนั้นเนี่ยชิ้นปกตรงนี้นะ เราก็จะใช้เส้น นี้ ในการเย็บขึ้นมานะคะ ซึ่งจำนวนในการตัดของเราเนี่ยก็จะต้องตัดทั้งหมด สี่ ชิ้นนะคะ อันประกอบด้วยชิ้นที่เป็นชิ้นอัดกาว สอง ชิ้น นะ แล้วก็ชิ้นที่เป็นชิ้นเย็บกลับ สอง ชิ้นนั่นเอง ตัวฐานก็เช่นเดียวกันนะคะ ฐานนี่เวลาเราทำมาร์กตัวนี้ไว้ด้วยนะ จะได้รู้ว่าไอตัวปกบนเนี่ยจะมาเข้ากับตำแหน่งนี้นะคะ อันนี้ก็ ทำสี่ชิ้นเช่นกันนะ ตรงนี้นะแนะนำเอาไว้ว่าเขียนไว้ว่า เย็บ อันนี้นะ เย็บ ติด ฐาน ปก ส่วนตัวนี้ก็คือ ฐานปก เนาะเราจะได้รู้ว่าเออเราจะใช้ตำแหน่งเนี้ยมาใส่ที่ตรงนี้นะคะ เพราะว่ามีบางกรณีที่บางคนไม่รู้นะคะ ก็อาจจะไปใช้ ด้านอื่นๆมากับหัวกับหางเอาเข้าได้ด้วยเหมือนกันนะ อันนี้ก็เป็นการเสร็จแล้วนะคะ กับการสร้าง ปก นะที่จะเอาไว้ใช้กับดีไซน์รอบนี้นะคะ